ชงครับชาติชายวรพีรกุลครับก็เป็นผู้กำกับซีรีส์ Groovin'On ฮะรักนี้ต้อง อิมโพรไวส์ ครับ
เอกครับ เอกลักษณ์เชื้อวงศ์ครับ เป็น co-director ครับของซีรีส์เรื่องนี้ครับ จุดเริ่มต้นก็คือการที่เราไปเชียงใหม่บ่อยรู้สึกว่าไปชอบไปฟังเพลงที่นั่นอะไรเงี้ยไปชอบร้านแจ๊สอยู่ร้านหนึ่งเป็นบาร์แจ๊สชื่อ The North Gate ฮะเอาจริงๆที่นั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างของเรื่องนี้เลยฮะ มันเกิดมาจากไอเดียว่าผู้ชายคนหนึ่งที่มีแต่ความฝันไม่เคยมีความรักไปเจอกับผู้หญิงที่อยู่กับความรักแต่ไม่เคยมีความฝันเนี่ยก็มาเจอกันอยู่ภายในบรรยากาศของเชียงใหม่และดนตรีแจ๊ส
เพียงแต่ว่าเราก็มา twist ให้ตัวละครมันน่าสนใจมากขึ้นก็คือแบบผู้ชายคนหนึ่งที่มั่นใจในตัวเองมากๆเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดชีวิตเนี่ยแล้วต้องโดนมาทุบออกทุบทำลายลงตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนถึงท้ายเรื่องเลยก็ว่าได้แล้วสิ่งที่เหลืออยู่ในตัวเขามันคืออะไรแก่นของเขาวิญญาณของเขามันคืออะไร
อัลโต้เธอได้เป็นคนสำรอง
เราเลิกกัน
ต่อไปพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาเล่น
มีอะไรเหี้ยกว่านี้ไหมวะเนี่ย
อันนี้มันเป็นโจทย์ของผมตั้งต้นเลยว่า เราไม่เอานักแสดงเมนที่เล่นดนตรีไม่ได้ยกเว้นนางเอกเราก็ไปดันด้นหามาเอกเขาก็หาจนได้ครบก็เล่นดนตรีกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กรุ่นโตอะไรเงี้ยฮะ เคมีของพระเอกนางเอกเนี่ยมันโคตรสำคัญเลยก้าวกับวาวาเนี่ยครั้งแรกเลยที่เขามาเข้าเวิร์กช็อปด้วยกันเราก็ลองเอาเขามานั่งคุยกันเอ๊ะ มันดีกว่าที่คิดกลายเป็นว่าพอเขาเข้าฉากพอเขาอยู่ในเรื่องแล้วบางซีนมันมี moment ที่แบบโอ้ย moment นี้มันดีดีอะไรเงี้ย
เพราะว่าแจ๊สเนี่ยก็เป็นแนวที่ผมเองทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในซีรีส์ในการแสดงเนี่ย ไม่เคยทำมาก่อนเลยที่เกี่ยวกับแจ๊ส แจ๊สเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นแนวดนตรีที่ยากที่สุดแล้วล่ะทั้งในการเล่นด้วยในการทำความเข้าใจด้วยในเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยมีซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับแจ๊สนะเท่าที่ผมรู้นะ
ตลอดมาที่ว่าเล่นละครมานะคะ ก็ยังไม่มีเรื่องไหนเลยที่เกี่ยวกับดนตรี เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นละครความรัก ผีอภินิหารต่างๆอะไรเงี้ยยังไม่เคยมาแตะความที่เป็นดนตรีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสเล่นซีรีส์หรืออะไรที่มีดนตรีเป็นเมนหลักของเรื่อง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่สนุกค่ะ
สำหรับในเรื่อง Groovin'On นี่ครับก็จะมีนักแสดงบางคนที่ได้เล่นซีรีส์เป็นครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นน้องมิลลี่ศิริชฎานะครับพีทพิดุพลนะฮะแล้วนอกจากนั้นยังมีพี่กบสวนิชทั้ง3คนนี้คือไม่เคยเล่นไม่เคยแสดงมาก่อน
ครั้งแรกที่ทีมงานติดต่อมา ก็คิดว่าติดต่อผิดค่ะ <laughs> เขาก็เขียนมาทุกอย่างเลยอะก็เขียนตอบกลับไปจะให้พี่ร้องเพลงเหรอคะ แล้วทำไมมีแม่ด้วยอะไรคือแบบ คือไม่คิดว่าจะมีใครให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ย เคยคิดว่า acting เป็นอะไรอีกแบบหนึ่งอะไม่อยากเป็นคนอื่นอะอยากเป็นตัวเอง แต่เรื่องเนี้ยสามารถพอบอกให้พี่เป็นตัวเองไงเหนื่อยอะเหนื่อยกว่าร้องเพลงเยอะเลยแต่ชอบรู้สึกแบบท้าทายดี
ก็จริงๆ เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ พอได้เริ่มเล่นเนี่ยก็รู้สึก relax มากขึ้นค่ะ น้องๆ พี่ๆ นะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ รู้สึกสนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่ซีรีส์คือไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยครับ <laughs> คือไม่มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แต่ก็กองนี้ก็สนุกสนานแล้วก็ ทุกคนก็เป็นกันเองมากๆ ก็ ลดความเครียดไปได้ เยอะเหมือนกันครับ
ผมประทับใจผมชอบ cast ตัวเองมาก มันเป็นทีม cast ที่แบบมีทั้งนักแสดงและนักดนตรีอยู่เป็นทีมเดียวกันนะฮะ เรามีทั้งแบบเก้าจิรายุ มีวาวา มีพี่ๆนักดนตรีหลายคน พี่แมว พี่กบ พี่อิง พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว เฮ้ยเราโชคดีจังที่ได้นักแสดงที่อินกับเรื่อง แล้วก็รักในเสียงดนตรีเหมือนกันมาเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ที่ตัดสินใจง่าย ๆว่า เล่นซีรีส์เรื่องนี้เถอะ เพราะความชอบดนตรีแจ๊สคิดว่าพอได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราต้องได้เล่นดนตรีแจ๊สเยอะๆแน่นอน ก็เป็นอย่างนั้นนะ ส่วนบทบาทในเรื่องของการแสดงเนี่ยเราก็พัฒนาไปดูพี่ปัง ดูน้องก้าวดูใครเขาแบบว่าเล่นกันยังไงอะไรเงี้ย
ตอนแรกผมไม่ทราบว่าเพื่อนผมเล่นด้วย ไม่ทราบว่าพี่แมวเล่นด้วย พอรู้ปั๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า เอาละฉันอยากจะเจอเพื่อนที่เคยอยู่ในฐานะนักดนตรีด้วยกัน แล้วมาอีกบทบาทหนึ่งคือแบบ acting เป็นคนอื่นด้วยกันทั้งคู่ แล้วอยากจะรู้ว่าพอถึง moment นั้น ความเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างตัวละครสองตัวเนี้ยได้เห็นอีกมุมมองใหม่ ๆ ของเพื่อนคนนี้ครับ
ก็จริงๆ ก็เป็นคนชอบแจ๊สมาตั้งนานแหละ พอรู้ว่าเป็นดนตรีแจ๊สอย่างที่บอกอะในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือแบบเออชอบเลย แต่มันก็ต้องไปหัดหน่อยเบส เนอะเพราะแบบบางเพลงก็ยากแล้วเราไม่ใช่คนเบสอะครับก็พยายามต้องพยายาม
สิ่งที่น่าสนใจในดนตรีแจ๊สมันคือมันไม่มีรูปแบบตายตัวอะไรเงี้ยมันเลยเป็นที่มาของชื่อเรื่องด้วย พอได้โจทย์นี้มาก็คือแบบ เอ๊ะเราจะทำไงให้คนทั่วไปมันเข้าถึง ก็เลยเกิดไอเดียที่ว่าเพลงที่คนรู้จักอยู่แล้ว เอามา cover เป็นแบบ pop jazz ไหม หรือว่าบางอันก็อาจจะเป็นแจ๊สไปเลยเป็นสวิงเราใช้เพลงนำแล้วก็มีการ co กับค่ายเพลง Spicy Disc
ซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์แรกนะครับที่ค่าย Spicy Disc กับ POPS ได้ร่วมงานกัน ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีกับการนำเอาเพลงที่เป็นเพลงเก่าแล้วเป็นเพลงฮิตด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการเรียบเรียงให้เป็นแบบ Pop Jazz
ก็ได้ฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันเป็นป๊อปแจ๊สที่ เราไม่ได้ฟังในวงการเพลงไทยมานานแล้วครับ
ซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่จุดประกายให้ดนตรี Pop Jazz กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งก็ได้
รักกันอย่างเมื่อวันก่อน
ได้โจทย์มาเป็น Spicy Disc ก็ตื่นเต้นแหละครับ ต้องเอาเพลงดังๆที่แบบติดหูคนฟังอยู่แล้ว ต้องเอามาทำไม มันค่อนข้างท้าทายตรงที่ว่าเพลงของ Spicy Disc ที่มีอยู่ original เนี่ยครับเป็นโทนป๊อปแต่ว่าของตอนที่เราจะต้องเอามาทำในซีรีส์ Groovin'On เนี่ยครับจะต้องเอามาเรียบเรียงใหม่ให้เป็นป๊อปแจ๊สยากตรงที่ทำยังไงให้อยู่ตรงกลาง
หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอได้แต่มองหาเธอจาก
นอกจากนั้นมันมีจุดหนึ่งคือศิลปินที่เป็นตัวแทนของเชียงใหม่ก็คือคุณจรัญมโนเพชรผมอยากได้เพลงคุณจรัญมโนเพชรหนึ่งเพลงมาอยู่ในหนังก็เลยให้ทีมบทไป research ไปหามาก็จนได้เพลงแล้วคงพบกันอีกครับซึ่งเป็นเพลงธีมในช่วงแรกๆของหนังนะฮะแล้วมันก็จะ cover อยู่ไปเรื่อยๆจนท้าย
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมคนเคยรักกัน
เพลงแล้วคงพบกันอีกเรามี2คนที่ได้ร้องเพลงนี้ก็คือว่าเป็นพี่กบสวนิตแล้วก็มีก้าวพระเอกของเราอีกคนหนึ่งอาจจะต้องฝากทุกคนลองติดตามดูว่าเพลงนี้ในนักร้องของแต่ละคนได้ตีความออกมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ
อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมคนเคยรักกัน
ทำไมต้องเชียงใหม่รู้สึกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองดนตรีฮะหมายถึงว่าเต็มไปด้วยร้านดนตรีดีๆเยอะฮะผมชอบบรรยากาศของเชียงใหม่มันมีความโรแมนติกมันมีธรรมชาติมันมีเมือง culture ที่ผสมกันระหว่างเก่ากับใหม่มันเป็นเสน่ห์ของเชียงใหม่แล้วก็ยิ่งอยู่ในบรรยากาศของดนตรีแบบนี้น่าจะขับเรื่อง story ออกมาได้ดีอะไรเงี้ย
เชียงใหม่เป็นเมืองศิลปะมันมี framing มันมี composition ที่สวยงาม ในบางอย่างที่จะหาจากจังหวัดอื่นไม่ได้คือเรื่องมันมาจาก The North Gate ด้วยแหละมันก็เลยแบบเป็นเชียงใหม่
นอร์ทเกตก็เป็นร้านเล็กๆนะครับสองคูหาอยู่หลังประตูเมืองช้างเผือกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดมาสัก 13-14 ปีแล้วเชียงใหม่เมืองมันเล็กการที่คุณจะเดินเข้ามาเสพดนตรีอ่ะมันง่ายคุณไม่รู้คุณพักที่ไหนพักนิมมานเหรอคุณจะมาที่ร้านนอร์ทเกตนี่ง่ายมากเลยอ่ะจะไปท่าแพอีสเมโลชิปก็แทบจะอยู่ติดนิมมานอยู่แล้วคุณสามารถที่จะไปเสพดนตรีแจ๊สได้แบบดีดนิ้วอ่ะก็เชียงใหม่เนี่ยเรียกว่ามีดนตรีกันแทบทุกหัวมุมถนนน่ะ
อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสดนตรีแจ๊ส101 กับเราเดินทางไปเชียงใหม่กับเราเด็กมัธยมไปจนถึงวัยทำงาน หรือจะมีอายุหน่อยก็ดูได้เรามาดูศิลปินแกรมมี่ยุค 90s เล่นซีรีส์กันนะ
เราพยายามทำให้มันเข้าถึงทุกคนพยายามย่อยให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ friendly กับคนดูทุกคนอย่างเงี้ยคนที่ชอบฟังเพลงหรือรักในเสียงเพลงหรือชอบในดนตรีก็น่าจะชอบผมว่ามันเป็นเรื่องของความรักความฝันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถจะอินไปกับมันได้ทุกคนสามารถเข้าใจได้
สำหรับซีรีส์ Groovin'On นะฮะเราอยู่กับโปรเจกต์กันมาเกือบปีครับจากที่ไม่เคยสัมผัสดนตรีแจ๊สเลยมันสนุกมีความไพเราะตลอดการเดินทางอยากให้คนดูได้มาสัมผัสมาฟังเพลงเพราะๆก็ได้ครับ
เราพยายาม สร้างซีรีส์รสชาติใหม่ๆเสิร์ฟให้ทุกคนได้ดูไงแล้วก็เปิดใจทุกคนน่าจะอินไปกับเรื่องราวทุกคนน่าจะอินไปกับเสียงเพลงได้แรงบันดาลใจใหม่ๆซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
อยากให้มาลองดูครับว่า improvise แล้วมันดียังไง
ถ้าประโยคเดียวจริงๆสำหรับเรื่องนี้ผมว่าชีวิตมันต้อง improvise ครับ
ผิดถูกจะได้รู้ได้พิสูจน์ว่าความจริง เราทำได้แค่ไหน ก็ว่ากันไป เพราะชีวิตเรามันต้อง improvise กันหน่อย อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลย